สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เกียรติติดตามรับชมช่องเฮาครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาปล่อยวาวอยู่แล้วครับ แต่ว่าวาวที่เฮาสิปล่อยมื้อนี้บ่แม่นวาวของผมครับ แต่ว่าเป็นวาวของ เอฟ ซี เจ้าเก่าครับนี่ครับ เป็นวาวของน้องภูมิครับ กำลังปล่อยก็เลยมาขอถ่ายคลิปครับ จุฬาเจ้าเก่าล่ะครับ ตัวเก่า นี่น้องเพิ่นกำลังสิปล่อย รอจังหวะลม จุฬาปีกร้อยห้าสิบครับ อกกลางร้อยสามสิบครับจำได้เหรอ ล่มโบทรงครับลมโบทรง อ่า หาปล่อยอีกครั้ง ลมมันโบทรงครับ เอาอีกจักบาทครับ มาแล้วมาแล้วโยนเลย ไป ขึ้นแต่ว่าสนุหันบ่หัน เอาไหมเอาไหมซ้ำลมมาไว้ไว้ ขึ้นแล้วครับแต่ว่าขึ้นแบบสนุบ่บ่หมุนครับ แต่ว่าขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ว่าวปีกแข็งกันเจอลมแห้งคักๆเนี่ยมันนิ่งนะครับบ่คือว่าวปีกอ่อนนี่ เห็นบ่ครับนี่หัวลมแห้งจังว่ามันนิ่งนี่ มันต้องอาศัยลมหัวใหญ่ๆมันจังโยนทางขึ้นนะนะ เพราะว่ามันวาวปีกแข็งมันบ่คือปีกอ่อน แต่ว่าขึ้นเรียบร้อยครับโอ้สวยงามคือเก่า แต่ว่าสนุบ่ดังไปกระตุกสนุไป ไป ครับ เสียกกระข้างกกไม้ครับ พุ่น เชือกของกกไม้ครับ เดี๋ยวน้องกำลังไปหาไม้มาต่อย มาปลดอยู่ครับ สิกระตุกสนุพร้อม พุ่นครับวาว วาวน้องพุ่มครับ แต่เสียดายสนุบ่ดังครับ คันลมแห้งนิ่งเด้อครับคันวาวปีแข็งวาวลำนี่วะ พูนว่าวอีกุนเฮาอยู่ไกลๆพุ่นครับ ว่าสิปล่อยสอดแจงจักสิสอดบ่บุสนูสิขาดก่อน พอสนูขาดแล้วก็หมุนลงข่วงลงข่วงลงบัดนี้ครับ น้องกำลังแม่สาวมาต่อยครับ พูนเสือก ก็ได้อยู่บ่ขอลงมาเลยหั่น ก็ได้อยู่บ่มีไอ้ก็ให้ลงมึง ครับ ครับผม ต่อยบ่ลงครับวาวมันดึงแห้งไม้ก็สั่นครับ ไม้ก็สั่นดึงลงก็บ่ได้ครับเพราะว่าวาวมันดึงแห้ง โอเคครับเดี๋ยวผมสิหา ไม้ยาวๆมาหมิ่นลงครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคันผู้ใดมักก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกเฮาด้วยครับ เดี๋ยวสิ พาน้องไปหาไม้ใหญ่ๆมาหมิ่นลงครับเพราะว่ามันค้างลงมันดึงลงบ่ได้ครับ โอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ